นักลงทุนมือใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้น ตลาดการเงิน ตลาดทุน หรือว่าตลาดตราสารหนี้เนี่ยก็จะมักจะได้ยินข่าวที่เวลาทุกเช้าในข่าวเศรษฐกิจมักจะออกให้ความสนใจกับการขึ้นลงอัตราดอกเบี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของประเทศไทยเองหรือว่าต่างประเทศอย่างอเมริกาก็จะมีเฟดใช่ไหมครับคือจริงๆต้องบอกก่อนว่าอัตราดอกเบี้ยนะครับเป็นเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของการใช้นโยบายทางการเงินเข้ามาช่วยอะไรนะครับทีนี้ต้องมองอย่างนี้ครับว่าเวลาที่ เงินในระบบเนี่ยมันมีอยู่เยอะเงินในระบบก็คือเงินในตลาดหุ้นเงินในตลาดธนาคารต่างๆนะครับมีอยู่เยอะ แต่คนใช้เนี่ยมีจำกัดนะครับหรือว่ามี demand มี demand ที่ไม่เยอะคือคนไม่ต้องการใช้เงินนะครับมันก็จะทำให้ตลาดเงินเนี่ยล้นตลาดนะครับกับแบบที่สองคือกรณีที่เงินน่ะมีอยู่จำนวนน้อยแต่คนเนี่ยต้องการที่จะใช้เงินเยอะกู้ซื้อบ้านกู้ซื้อรถ กู้ส่งลูกเรียนกู้ซื้อของต่างๆนะครับผมเอาตัวอย่างแบบที่สองก่อนกรณีแบบที่สองคือคนต้องการเงินเยอะแต่เงินในระบบมีจำกัดอันนี้จะเห็นว่าคนที่เป็นเจ้าของเงินเองก็จะมีอำนาจในการต่อรองไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยในสินเชื่อต่างๆนะครับทำให้คนเนี่ย ต้องคือธนาคารเองก็ต้องการที่จะปล่อยกู้ให้กับคนที่ให้ดอกเบี้ยที่สูงกว่าถูกไหมครับก็ปกติ demand supply ถ้าเกิดมีความต้องการเยอะแต่ ตัว supply มีน้อยนะครับก็จะทำให้ดอกเบี้ยธนาคารในสูงแน่นอนนะครับถ้าเรามองถึงกลุ่มการลงทุนเนี่ยก็จะเป็นข้อดีกับพวกธนาคารพาณิชย์พวกสินเชื่อต่างๆกับแบบที่สองคือถ้าเกิดเงินในระบบล้นตลาดเลยนะครับเหมือนในปัจจุบันนี้นะครับก็เราจะเห็นว่าเงินนี่เยอะมากในตลาดนะครับทำให้อัตราดอกเบี้ยเนี่ย มันน้อยลงนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า คนเนี่ยมาขอกู้เงินมาขอใช้เงินเนี่ยมีจำนวนที่น้อยคนจะไปซื้ออสังหาริมทรัพย์คนจะไปซื้อรถก็น้อยลงนะครับทำให้เงินเนี่ยล้นตลาดวิธีการของเขาก็คือเขาก็ปรับลดยิ่งเขาปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงนึกภาพนะครับจากเมื่อก่อนที่เราฝากธนาคารเนี่ยเราได้ดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวนี้ก็แทบไม่เหลือละ ศูนย์จุดสองห้า ศูนย์จุดห้า หรือบางประเทศเนี่ยติดลบด้วยซ้ำคนก็จะโยกย้ายเงินจากจุดที่ได้ดอกเบี้ยน้อยไปสู่สิ่งที่ได้ดอกเบี้ยมากนะครับแต่เช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดอะไรมีดอกเบี้ยที่สูงมีผลตอบแทนที่สูงความเสี่ยงก็จะสูงตามมา เวลาที่อัตราดอกเบี้ยลดลงคนก็จะเอาเงินออกจากธนาคารที่ตัวเองฝากไว้นะครับแล้วก็เอาไปเข้าสู่ตลาดทุนนะครับหรือที่เรียกเป็นตลาดหุ้นตลาดทองคำนะครับหรือกองทุนรวมต่างๆมากกว่าเพราะว่าปัจจุบันนี้นะครับส่วนอัตราส่วนระหว่างพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยซึ่งเป็น สินทรัพย์ที่ค่อนข้างปลอดภัยนะครับเขาบอกว่ามีพันธบัตรรัฐบาลหนึ่งปีเนี่ยมีส่วนต่างจากตลาดหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด คุณไปลงทุนในตลาดหุ้นเยอะๆนะครับก็เวลาลดดอกเบี้ยตามพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยลดลงดอกเบี้ยก็ได้ลดลงคนก็นิยมจะเอาไปในตลาดหุ้นมากกว่าที่เขาบอกกันว่าเวลาดอกเบี้ยถูกเนี่ยตลาดหุ้นราคาจะสูงนั่นเองนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นอยู่ซึ่งรัฐบาลเองหรือนโยบายการเงินเองก็หลายประเทศก็มีการทำ คิว อี นะครับ คิว อี คืออะไรนะครับ คิว อี ย่อมาจาก Quantitative Easing นะครับก็คือการใช้นโยบายทางการเงินอัดเงินเข้าไปในระบบผ่านธนาคารพาณิชย์นะครับไปผ่านธนาคารกลางแล้วก็ไปซื้อพวกเกี่ยวกับ ตราสารหนี้ต่างๆของเอกชนนะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารพาณิชย์ต่างๆนะครับเพื่อให้เงินเนี่ยมันไหลไประบบเยอะๆนะครับแล้วก็มีการหมุนเวียนเงินในระบบสูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่มีการประกาศอัตราดอกเบี้ยนะครับไม่ว่าจะขึ้นหรือลงก็นักลงทุนก็ไม่ควรที่จะพลาดนะครับที่จะเข้าไปดูว่าเมื่อปรับลงเนี่ย หุ้นหรือว่ากิจการไหนเนี่ยที่จะได้อานิสงส์อย่างเช่นถ้าเกิดปรับลงเยอะๆการกู้เงินก็อาจจะทำได้ดีนะครับเพราะว่าเสียอัตราดอกเบี้ยที่ถูกแต่ในทางกลับกันส่วนของธนาคารพาณิชย์เองอ่ะต้องมาดูว่าส่วนที่มันหายไปนะครับหรือชื่อว่าเป็น net interest margin หรือ นิม เนี่ยก็หายไปด้วยนะครับก็นักลงทุนก็ต้องพิจารณาในส่วนที่เวลามีการพูดถึงเรื่องอัตราดอกเบี้ยเยอะๆนิดนึงนะครับครับผมนิษณากิจทองคำสวัสดีครับ